สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้นะครับจ่าไข่ก็อยู่บริเวณ พื้นที่ฝายนะครับเขาเรียกบริเวณตรงนี้ว่าเป็นฝายหลวงนะครับฝายสำหรับการระบายน้ำนะครับ ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็เลยพาเพื่อนๆครับมาดูน้ำ ที่กำลังไหลหลากลงมานะครับ ก็ทางด้านหลังตรงนู้นนะครับ ก็เป็นคลองฝายหลวงที่ น้ำกำลังไหลมานะครับ หลังคลองนี้ก็ จะ เป็นน้ำที่มาจากเขาน้ำตก ตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เร่งระบายกันครับหน่วยงานที่รับผิดชอบก็มาเร่งเปิดประตูน้ำ นะครับ ในการระบายน้ำ นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ฝนก็ยังตกอยู่นะครับน้ำก็ กำลังไหลมาเลยครับ ก็เมื่อ ประมาณกลางเดือนหรือต้นเดือนนะครับ ฝายบริเวณนี้น้ำนี่แห้งขอดเลยครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับเพราะว่าฝนไม่ตก ตอนนี้ก็ ฝนตกจำนวนมากนะครับก็ได้รับอิทธิพลจากฤทธิ์พายุนะครับทำให้ เกิดน้ำป่าไหลหลาก แบบนี้นะครับ ฝายบริเวณนี้ นะครับ ก็สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บระบายน้ำนะครับตอนนี้ก็ต้องเร่งระบายน้ำออกไปนะครับถ้าเกิดฝนยังตกในวันนี้ อีกทั้งวันนะครับ ก็สถานการณ์ก็คงน้ำคงจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ นะครับ ก็จ่าก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมสถานการณ์น้ำนะครับที่กำลัง ไหลหลาก เป็นจำนวนมากลงมานะครับ